มาต่อที่ทำนายผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ทำนายตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ระยะการทำนาย เจ็ด วัน มาที่ใบแรก ได้ไพ่เดอะมูน ได้ไพ่แปดไม้เท้า ได้ไพ่สิบถ้วย ได้ไพ่ แปดถ้วย ได้ไพ่สิบถ้วยแล้วก็แปดถ้วย ได้ไพ่สามดาบ การงาน การงานช่วงนี้มีเข้ามาเรื่อยๆ มีความก้าวหน้าที่ดี แต่มีเรื่องปัญหาให้เครียดเยอะ ช่วงนี้ มีเรื่องปัญหาให้เครียดเยอะ ให้ระวังเรื่องการลงทุน ลงทุนในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการทรยศหักหลัง โดนหักหลังได้ง่ายๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนผู้ที่ทำงานประจำมีความก้าวหน้าที่ดี แต่ให้ระวังปัญหาเรื่องเครียด มีปัญหาเรื่องเครียด ส่วนเรื่องความรักไม่ค่อยดีนัก คนโสด คนโสดจะผิดหวังอกหัก ไม่ค่อยดี คนโสดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนคนที่อยู่ด้านที่มีคู่ มีความรัก เหมือนไม่มี บางครั้งความคิดความ เห็นไม่ค่อยตรงกัน บางครั้งก็ทะทะ ทะเลาะกันภายในบ้าน บางครั้งก็แยกกันอยู่ มีสาม สามดาบ มีความเรื่องไม่สบายใจ เจ็บปวดปวดใจ ถึงแม้มีความรัก แต่ก็มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะ ทำให้ความรักในครั้งนี้ มีความรักเหมือนไม่มีความรัก มีก็เหมือนไม่มี เออ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนี่ เป็นกรรมนะเนี่ย ช่วงนี้ ส่วนการเงิน การเงินไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ช่วงนี้อยู่ระดับกลางๆ ไม่ขึ้นไม่ลง เกือบแย่อยู่เหมือนกันเนี่ย การเงิน การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรื่องการเงิน เกือบแย่ โอเค ส่วนเรื่องเคราะห์ เรื่องเคราะห์ให้ระวังเรื่อง จิตใจ เรื่องภายในจิตใจ แล้วก็เรื่องโรคหัวใจนี่ก็ระมัดระวัง เกี่ยวกับเลือดก็ระมัดระวังด้วยช่วงนี้ ระวังเรื่องเจ็บปวด เรื่องปัญหาเจ็บปวดหัวใจ มีเรื่องเครียดเข้ามาให้ระมัดระวัง ส่วนเรื่องเคราะห์ให้ระวังเรื่องการทรยศหักหลัง ส่วนเลขเด่น ส่วนเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือเลขสิบแปด เลขหนึ่งกับเลขแปด อันนี้ก็เลขแปดเหมือนกันสองสี่หกแปดเลขแปด แล้วก็เลขสิบเลขหนึ่งก็เลขศูนย์ อันนี้ก็เลขแปด อันนี้เลขสามนี่คือเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับขอบคุณครับ